สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับพี่อ้วนชวนแดก วันนี้มื้อเย็นมามืดแล้วก็ไม่มีอะไรมาก ชวนมากินส้มตำกัน ปูปลาร้ารอบเย็น มีแจมด้วย น้ำตกคอหมูย่าง ต้มโคล้ง กับพูดพร่ำทำเพลงครับพี่น้อง มา ใส่กันเลย ส้มตำก่อน นี่นะครับส้มตำก่อน ตำปูปลาร้า อืม อืม ไม่มีอะไรมากครับ ก็นานๆเจอที วันนี้ก็ ตำปูปลาร้า อืม อืมแซ่บ อืม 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 ตามด้วยต้มโคล้ง อ่า อืม อ่า ต้มโคล้งปลาดุก แซ่บเลยหลาย มาพี่น้องมา มากินด้วยกันกับพี่อ้วนชวนแดก ตำปูปลาร้าต้มโคล้งปลาดุก อืม นานแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายลงคลิปช่วงนี้งานยุ่งๆติดภารกิจ ครับ อืม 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 ส้มตำปูปลาร้า จัดหนักๆคำใหญ่ๆ เป็ดน่าดูเลย อืม อืม <coughs> มาพี่น้องกินด้วยกัน อืม โอ้รสชาติแซ่บอย่าบอกใคร น้ำตก ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาดูแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับกับช่องพี่อ้วนชวนแดก เผ็ดมาก ตำปูปลาร้า อืม มะเขือเทศ นี่นะครับ อืม นะครับ อืม หมดเกลี้ยง อืม <coughs> ก็ อย่าลืมนะครับ เข้ามาดูแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องพี่อ้วนชวนแดกด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย